สวัสดีเจ้า วันนี้หมู่เฮาจะปาไปแอ่วตี้ไหน ยังบ่บอกเตี้ย ไปผ่อตวยกั๋นเน่อ ระหว่างตางเฮาเจอแม่ค้าขายเห็ดคะลาคะเหลือง อย่าลืมมาอุดหนุนกั๋นเน่อ แม่ค้าน่าฮักขนาด
หรือเปล่า หรือว่าหลงตีหน้าตา เอาอกเอาใจ ลองคารมสาวกรุงสินะ เป็นห่วง
นี่ก็เถิงจุดชมวิวดอยมูเซอแล้วเน่อ มาแอ่วมาถ่ายฮูปได้ บรรยากาศเหมาะขนาด
แม่ญิงตี้อ้ายไว้ใจ เปิ้นทิ้งอ้ายมีคนใหม่ ทำอ้ายเสียใจเกือบตาย
ต๋อนนี้หิวข้าวขนาด เลยไปแหมหน้อยก็เป๋นตลาดมูเซอ ไปหาหยังกิ๋นดีกว่า
อยากหื้ออ้ายฮู้ว่าคนไกล หัวใจ
ต๋อนนี้เฮาก็เถิงตลาดดอยมูเซอแล้ว ของกิ๋นนักขนาด แม่ก๊าก็อู้ม่วน เดี๋ยวเฮาไปชมบรรยากาศในตลาดกั๋นเน่อ
ฝากท้องแห่งราตรีและฝากเพลงนี้ให้เธอเอาไว้ ฝากลำนำถ้อยคำจากใจด้วยความคะนึงถึง หากวันใดที่เราห่างไกลนะไม่เป็นไร ฝากไว้ข้อหนึ่ง คำสัญญาที่เคยเอ่ยถึงสักวันจะไปหา
เก็บนับสิ่งดีๆ
นี่เฮาก็ได้ไส้อั่วแล้ว ลำขนาด เฮาไปแอ่วกั๋นต่อเลย
วันของฉันและเธอเมื่อมาถึง เธอยังคงเฝ้าคอยใช่ไหม ไม่เป็นไร
นี่ก็เถิงตางเข้าห้วยปลาหลดแล้ว หนตางจะเป๋นจาใด เฮาไปผ่อกั๋นเลยเน่อ
อ้ายคนจนจ๋ำต้องทนปั่นรถถีบ จะไปจีบอี่น้องคนงาม พอไปถึงอ้ายก็ฟั่งเอิ้นถาม พอไป
นี่ก็เถิงตางเข้าห้วยปลาหลดแล้ว ฝนก็เพิ่งซาไปตะกี้ บรรยากาศเหมาะขนาด ต้นไม้ก็เขียวขจี ตางเข้าก็เป๋นขี้เปอะหน้อย แต่บรรยากาศดีแต๊ๆ เน่อ
อ้ายเลยฟั่งจูงรถถีบออกมา อ้ายคนจนมันบ่มีวาสนา อ้ายคนจนมันบ่มีวาสนา จะไปขี่ฮอนด้าหรือยามาฮ่าไปได้จาใด กำเดียวก็มีรถยามาฮ่า 125 ก๋ายหน้าอ้ายไป น้องได้ยินก็ฟั่งลุกต๋ามไฟ น้องได้ยินก็ฟั่งลุกต๋ามไฟ แล้วเอิ้นออกไป
อ้ายมอเตอร์ไซค์ไปไหนมาเจ้า
อ้ายได้ยินอย่างมาผิดใจ๋ แต่ว่า จะขายนาซื้อคาวาสักกัน พอไปถึงอ้ายจะเบิ้ลน้ำมัน พอไปถึงอ้ายจะเบิ้ลน้ำมัน หื้อน้องแกนควันต๋ายจั้งมันสาวมอเตอร์ไซค์
บ่าเดี่ยวนี้เฮาก็เถิงตางแยกวัดถ้ำจุนโทกับห้วยปลาหลดแล้ว แต่เฮาจะปาไปจมบรรยากาศในหมู่บ้านห้วยปลาหลดกั๋นก่อน ต๋อนนี้เฮากำลังผ่านวัดน้อยวัดนึ่ง แต่บ่ได้เข้าไป เฮาไปจมบรรยากาศบ้านห้วยปลาหลดกั๋นเน่อ
และนี่ก็คือบรรยากาศหมู่บ้านบ้านห้วยปลาหลด บรรยากาศเหมาะขนาด
เฮาไปจมบรรยากาศกั๋นเลยเน่อ
หนาวปีนี้พี่รอเธออยู่บนดอย พี่แอบใจน้อย คอยเธอกลับมาบนดอย ปีนี้เขาบอกว่า 4 องศา พี่คอยเธอกลับมา กินหมูกระทะกันบน
นี่ก็คือบรรยากาศของหมู่บ้านห้วยปลาหลด เฮาไปต่อตี้วัดถ้ำจุนโทปฏิปทารามกั๋นเลย ต๋อนนี้เฮาก็เถิงวัดถ้ำจุนโทแล้ว เฮาไปผ่อบรรยากาศของวัดถ้ำจุนโทกั๋นเลยเน่อ
ต๋อนนี้เฮาก็ขึ้นมาตังบนแล้ว ลมก็พัดเย็นเย็น มาเถิงทั้งทีขอถ่ายรูปสักกำเด้อ
ไปหาตี้ไหนอะ
เฮาไปชมบรรยากาศในวัดกั๋นต่อเลย
นี่ก็เถิงตางลงภายในวัดแล้ว เฮาจะปาไปผ่อถ้ำกั๋น
อ้ายคนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควาย น้องเห็นใจอ้าย
ไปขายควายเหียก่อน
เนาะ
ตอน ขายเนาะ ย้อนตะ ตอนย้อนตะ
ต๋อนนี้เฮาก็มาเถิงหน้าถ้ำกั๋นแล้ว เฮาไปชมความงามในถ้ำกั๋นต่อเลยเด้อ
ขายควายได้เงิน 3,000 แจ่มจันทร์อ้ายเหลือแต่งัวไถนาสองตั๋ว
ไปขายงัวเหียก่อน
เอ้า ขายเสี้ยงเสี้ยง
ตอนย้อนตะ ตอนย้อนตะ ข้าเจ้าเป๋นสาวเจียงใหม่
ต๋อนนี้เฮากำลังจะปิ๊กบ้านแล้ว แต่ก่อนจะปิ๊ก เฮาจะแวะตลาดมูเซอใหม่กั๋นก่อนเน่อ
ตึงวันมีบ่าวมาแอ่ว มาอู้มาแซวเป๋นคนละปูน ข้าเจ้าจะเลือกเอาใผ อ้ายบ่าวเจียงฮาย จื้อแก้วมาลูน อ้ายของคนแป้เขียวสูน อ้ายคำอ้ายมูล อ้ายสมอ้ายมี เปิ้นบอกว่าจะมาขอ
บรรยากาศในตลาดดอยมูเซอใหม่ก็จะเป๋นจาอี้เน่อ แต่อี้ก่อนเน่อ จะปิ๊กบ้านแต๊ๆ ละ ขอขอบคุณตี้ฮับชมฮับฟัง ไปละ บ๊ายบาย
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไง ตอนเลยโค้งหักศอก อุ้ย มึง มึงคือแบบ
เฮ้ย
ทำไมมันเป็นอย่างนี้
ดูผม
กล้องฟิลเตอร์หมอก
ไม่ มัน กูไม่ได้เช็ดอะ